สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หนูนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสยายินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่ Organic by Khoksaya Green Farm นวัตวิถีเกษตรปลอดพิษ พิชิต เอส ดี จี เอส ด้วยบรรจุภัณฑ์รักโลก สู่นักธุรกิจน้อย ยุค สี่จุดศูนย์ Organic by Khoksaya Green Farm นวัตวิถีเกษตรปลอดพิษ พิชิต เอส ดี จี เอส ด้วยบรรจุภัณฑ์รักโลก สู่นักธุรกิจน้อย ยุค สี่จุดศูนย์ เป็นกิจกรรมดีๆ โดยการนำเกษตรปลอดสารพิษ พิชิต เอส ดี จี เอส ด้วยบรรจุภัณฑ์รักโลก จากแฝกและขยะรีไซเคิล สู่นักธุรกิจน้อย ยุค สี่จุดศูนย์ ควบคู่ไปกับการคิดเป็น ทำเป็น ขายเป็น ตามแนวทางนักธุรกิจน้อย ยุค สี่จุดศูนย์ โดยประยุกต์ใช้นวัตกรรมบรรจุภัณฑ์รักโลกที่ผลิตจากพืชท้องถิ่น และขยะรีไซเคิล นำมาพัฒนาบรรจุภัณฑ์จากวัสดุที่เหลือใช้ นำมาสร้างสรรค์เป็นบรรจุภัณฑ์รักโลก ใส่ผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดสารพิษ โดยใช้นวัตกรรม ออร์แกนโมเดล และกระบวนการ บี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมดังนี้ O Organic Farming and Observation เกษตรปลอดพิษ พร้อมสังเกตและบันทึกข้อมูลเพื่อการเรียนรู้ R Recycle and Reduce Waste Innovation การคัดแยก ลดและแปรรูปขยะเป็นวัสดุใช้ซ้ำได้ G Green Packaging from Vetiver and Recycle Waste บรรจุภัณฑ์รักโลกจากหญ้าแฝกและวัสดุรีไซเคิล A Active Learning Integrating เอส ดี จี เอส การเรียนรู้เชิงรุกที่เชื่อมโยงเป้าหมาย เอส ดี จี เอส อย่างเป็นรูปธรรม N New Generation Kidpreneurs สี่จุดศูนย์ การพัฒนาเยาวชนให้เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ในยุคดิจิทัล ผลการดำเนินงานที่ผ่านมากิจกรรมของพวกเรามีอะไรบ้าง เรามาติดตามได้เลยนะคะ การเลี้ยงไก่ไข่ เป็ดไข่ ทุกๆเช้าพวกเราจะไปให้อาหาร เก็บไข่ เปลี่ยนน้ำ ดูแลสุขภาพเป็ดไก่ เพื่อให้ได้ไข่ที่มีความสุข เราจะนำไข่ที่ได้ไปส่งร้านสหกรณ์เพื่อเป็นรายได้ของกิจกรรม ในการดูแลไก่เป็ด พวกเราได้ทำอาหารไก่จากหยวกกล้วย ซึ่งเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นำมาสับแล้วผสมกับรำละเอียดกากน้ำตาลและสารเร่งพอดอสองให้ไก่กิน ช่วยลดต้นทุนและมีประโยชน์ได้ไข่ที่สมบูรณ์ การปลูกพืชผักเป็นสิ่งที่เราทำเป็นประจำ เราชอบมาก เพราะจะได้ผักที่ปลอดสารเคมี เพราะเราใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกในการบำรุงต้นและบำรุงดิน เราจะได้ผักอินทรีย์ที่ดีนะคะ ในกระบวนการดูแลพืชผัก โรงเรียนของหนูใช้เทคโนโลยีในการรดน้ำต้นผัก คือใช้แอป อี วี Link การสั่งเปิดปิดในการรดน้ำ ระบบนี้สามารถตั้งเวลาในการรดน้ำได้อีกด้วย ในการดูแลพืชผัก พวกเราได้ทำฮอร์โมนพืชโดยใช้ไข่ น้ำตาล ผงชูรส และนมเปรี้ยวมาทำการหมักประมาณ สาม วัน แล้วนำมาผสมน้ำก่อนทำการฉีดพืชผัก เพื่อให้งอกงาม สมบูรณ์ และปลอดภัยจากสารเคมี ใช้เปลือกไข่ในการบำรุงต้นพืช และเราได้ทำสารสกัดกำจัดแมลงจากใบสะเดา โดยมีส่วนผสมใบสะเดาแก่ ยาเส้น น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า มาผสมกัน หมักประมาณหนึ่งเดือน ช่วยให้เรากำจัดแมลงที่มารบกวนต้นพืชผักของเราได้ และปลอดภัยสารเคมี เรามีกิจกรรมเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ ซึ่งเราได้เรียนรู้การเลี้ยงปลาดุก ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราชอบมากๆเช่นกันค่ะ กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า โรงเรียนของเรามีเห็ดนางฟ้าที่เราปลูกเองบางครั้ง แม่ครัวจากโรงอาหารของพวกเราก็นำเห็ดนางฟ้ามาปรุงให้พวกเรากิน หนูชอบกินเห็ดนางฟ้ามากค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งของโรงเรียนพวกเราก็คือ พวกเราช่วยกันทำปุ๋ยน้ำหมักจากเศษวัสดุธรรมชาติ กิจกรรมหนึ่งที่เราชอบอีกเช่นกัน คือการนำปลาดุกที่เราเลี้ยงมาแปรรูปเป็นปลาดุกแดดเดียว ปลาดุกร่า ซึ่งหนูก็ชอบกินเช่นกันค่ะ โรงเรียนของพวกเรามีการปลูกหญ้าแฝกรอบๆบ่อปลาเพื่อป้องกันหน้าดินและช่วยบำรุงดินไปด้วย และนำหญ้าแฝกและขยะรีไซเคิลมาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นบรรจุภัณฑ์สำหรับใส่ผลผลิตทางการเกษตร กระเช้า ตะกร้า กระจาด และของที่ระลึก ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ทำสามารถนำมาขายและบรรจุภัณฑ์ต่อไป กิจกรรมที่สำคัญที่สุดให้กิจกรรม Organic by Khoksaya Green Farm นวัตวิถีเกษตรปลอดพิษ พิชิต SDGs ด้วยบรรจุภัณฑ์รักโลก สู่นักธุรกิจน้อย ยุค สี่จุดศูนย์ คือการนำผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่ได้นำไปสู่กระบวนการสหกรณ์และร้านค้าสื่อ Facebook Live เพื่อสร้างรายได้ให้กับกิจกรรมของพวกเรา ได้มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และทำการแบ่งปันรายได้ให้กับพวกเราทุกคน ในขั้นตอนการขายผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดสารพิษ หนูภูมิใจนำเสนอให้ทุกคนเห็นว่าเป็นหัวใจหลักของกิจกรรมเรา คือเมื่อลูกค้าซื้อครบ หนึ่งร้อย บาท สามารถนำบรรจุภัณฑ์สำหรับใส่ผลผลิตทางการเกษตรที่พวกหนูทำใส่ได้เลย เมื่อผู้ซื้อนำบรรจุภัณฑ์ที่ได้รับมาซื้อซ้ำในครั้งต่อไป พวกหนูก็จะแจกสแตมป์และสมุดสะสม สะสมสแตมป์ให้ครบ เก้า ดวง แล้วสามารถมารับ gift voucher หรือรับรางวัล เป็นผลิตภัณฑ์ที่พวกหนูทำ หนูคิดว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดี เป็นวิถีทางช่วยรักษา และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของโลกในปัจจุบัน จากกิจกรรมนี้ หนูได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เรียนรู้การทำบรรจุภัณฑ์จากคุณยายจิน บ้านเกาะสวาท อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เรียนจากการทำเกษตรอินทรีย์ จากคุณลุงสมาน บ้านฮูแตทูวอ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส จากการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนบ้านโคกสยาได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ พวกเราเป็นแกนนำศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนสามารถมาอุดหนุนผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ของพวกเราได้ที่โรงเรียนบ้านโคกสยา หรือทาง เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านโคกสยา หรือสามารถมาอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ร้านพิกุลเกษตรพันธ์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส